ครับก็สวัสดี FC นะครับมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ยามเย็นนะครับ FC กะว่าเอาวัดขวางนะครับ มาแถมให้ FC แล้วกันนะครับ ปกติผมเปิดไว้องค์ละ 3,500 นะ FC วันนี้ผมเอาเป็น1แถม1แล้วกันนะ เอาองค์เดียว 3,000 นะครับ FC ปิดคู่ไหนก็ได้นะครับ วันนี้มีวัดขวางมาให้ดูอยู่ 4 องค์นะครับ FC เอาคู่ละ 3,000 นะครับนะคู่ละ 3,000 เอาวันนี้เปิดตีซะว่าถ้าเอาเดี่ยวน่ะจะให้องค์ละ 2,000 นะครับ FC ปิดคู่ให้คู่ละ 3,000 นะครับ มาเปิดที่องค์แรกนะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอา เปิดนะครับเปิด 3,000 แล้วกันนะครับชื่นชอบถูกใจทักมาได้นะครับ นิยมนะครับพิมพ์นิยม เปิดถูกบ้างแพงบ้างนะครับ FC ท่านใดเอานะวันนี้เอา ยังไงดีเปิด 3,000 เอาปิด 1,500 พอท่านใดชอบก็เอา 1,500 นะเอาวันนี้เอา 1,500 ด้วยแล้วกัน นะครับ นิยมนะ อุ้ย สวยดูง่ายทั้งคู่นะครับ เล่นรูปหล่อเก่าต้องเล่นเนี่ยล้ำๆอย่างนี้นะ FC นะเล่นจีวร เด้งๆนะครับ นิยมสวยคู่เลยนะครับคู่นี้เอาไงเอาเดี่ยวๆนะ FC เอาองค์ละ 1,500 นะ FC เนี่ยเปิดองค์ละ 3,000 เอาองค์ละ 1,500 เหมือนกันนะเร็วนี้จะให้เปิด 1,500 หมดเลยนะครับ <laughs> ต่อมาองค์นี้เป็น เนื้อเมกะสิทธิ์นะครับพระปิดตาเนื้อเมกะสิทธิ์องค์นี้ เหมือนผมเปิดไว้ 3,000 มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเนื้อเมกะสิทธิ์นะครับแท้ดูง่ายนะ ไม่ต้องซูมดูก็รู้นะครับ วันนี้ก็ตั้งใจเอาแค่วัดขวางมาแบ่งปันนั่นแหละส่วนพระ อันนี้ก็หยิบมาให้ FC ดูเฉยๆนะเผื่อมีท่านใดชอบนะนอกจากหลวงพ่อเงินนะครับแท้ดูง่ายนะครับ นี่สมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เอาเท่ากันเอา 1,500 นะเอา 1,500 เท่ากัน ถูกใจชื่นชอบองค์ไหนนะครับต่อรองได้สมเด็จผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับเมื่อวานปิดไป องค์หนึ่งนะครับองค์ที่หลังเป็นตาปั๊ม เป็นปั๊มตายางอะไรสักอย่างผมว่าจำไม่ได้นะเขาน่าจะได้เป็นกุใหม่นะองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ยังอยู่นะครับผมว่าดูเป็นกุเก่านะ เนี่ย เนื้อหาแท้ดูง่ายนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็เปิดกันหลักแสนหลักล้านอ่ะ ผมเอา 1,500 พอนะครับองค์นี้ ถูกใจชื่นชอบนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ 0811237716 อ่ะมาดูกันทีละ คู่เลยดีกว่านะไม่อยากส่อง ทีละองค์ละเดี๋ยวเสียเวลานะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ฐานบ่อทองคำนะครับสวยเก่าแท้ดูง่ายโอ้โหสวยแท้ทั้งคู่เลยนะครับ เขาจะเป็นคนละเนื้อกันนะเนื้อนี้ออกไปทาง อะไรไม่แน่ใจนะครับเนี่ยเป็น โลหะผสมอะไรก็ไม่รู้นะครับ โค้ดแท้ทั้งคู่นะครับนี่โค้ดอย่างกับตัวเดียวกันนะหัวกลมดิกเลยนะแท้ดูง่ายนะครับ ปกติผมเปิดองค์ละ 3,000 นะครับ ราคาปิดก็จะอยู่ประมาณเนี่ย 2,500 3,000 นะที่ผมปิดวันนี้ผมเอาให้เลยนะ 3,000 เอายกไปเลยคู่หนึ่งนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครให้ FC ได้เท่าผมแน่นอนนะครับ ต่อมา องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานสูงวัดขวางนะครับ เปิดแพงเหมือนกันนะครับและเนื้อหานี้ด้วยโอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นลงรักลงชาติลงอะไรมาหรือเปล่านะครับ เนี่ยหรือเป็นคราบน้ำทองก็ไม่รู้นะ เผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับ เก่าแท้ดูง่ายนะครับ ถ้าไปล้างนะผมบอกเลยว่าพิมพ์เขานี่โอ้โหหล่อล่ำบึกแน่นอนนะครับ หล่อล่ำพิมพ์นิยมฐานสูงกุวัดขวาง ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับเป็น แปะยิ้มนะครับหลวงพ่อเงินนะโอ้องค์นี้ FC ทักมาถามว่าอยู่บ่อยครั้งนะครับเอาวันนี้เอา 1,500 นะครับเอาให้ 1,500 ราคานี้แท้ดูง่ายนะครับ โอ้โห เนื้อหาสวยเด็ดจัดเลยนะองค์นี้ ผิวกรุเดิมๆนะครับถูกใจชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวยทุกองค์เลยวันนี้นะถ้าจะให้ผม บอกนะว่าองค์ไหนจะปิดก่อนนะผมเดาเลยว่าเนี่ยคิดว่า2องค์นี้น่าจะปิดก่อนนะครับเนี่ยปิดตากับสมเด็จนะเพราะมี FC ที่ชื่นชอบเมกะสิทธิ์แล้วก็สมเด็จอยู่นะก็อย่าให้พลาดนะครับราคานี้หลุดให้จริงๆนะครับก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันท่านใดมีชื่นชอบถูกใจทักมาได้เลยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ